อ่าเราต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาพบกับผมแซลมอนผม อาร์ แปด พัทอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้แซมมาแจกเครดิตฟรีห้าสิบเครดิตนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับผมเพียงแค่ดูคลิปจนจบนะครับ แซมจะสุ่มทิ้งโค้ดไว้ในคลิปนะครับผมใครที่ได้โค้ดไปแล้วก็นำไปกรอกรับได้เลยครับผมห้าสิบเครดิตฟรีไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นครับแจกกันง่ายๆครับผม โอเคครับเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับผมวันนี้พบกับเกม Winter นะครับผม หรือว่าเกมค่าย พี จี นะครับผมแจ็คพอต Winter นะ ไป ไหลคุยครับ bet สิบฮะ เกมนี้จะอารมณ์คล้ายๆแบบว่าคีโอพัตตาครับผม สำหรับสายกระแทกข้างนี่คือถูกใจอย่างแน่นอนครับแล้ววายมาสวยๆครับผมมา วายมาอีกสวยงามครับไหลปุยหลุยไปฮะ ช็อตนี้มาต่อเนื่องฮะคูณห้ามาว่ะ bet สิบนะ ไปครับยี่สิบสี่แล้ว โอ้โหไหลสวยจัดอย่างนี้มีให้เห็นมีให้เห็นนะ ไหลสวยไม่สวยดูเอาครับผมสำหรับใครที่อยากตามนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม เอาว่ะ พกมาห้าร้อยจะได้กลับทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมมาอีกวายมีแล้วเป็นนกฮูกด้วยนะ มาครับสิบสามตัวคูณสามมาสิบเจ็ดตัวคูณสี่ ต่อไหมสวยงามครับยี่สิบเอ็ดตัวคูณห้า ไปต่อครับผมยี่สิบห้าโอ้โหงามๆไม้นี้ มาต่อเนื่องไหลปุยหลุยไป โอ้หวานเจี๊ยบโมเยลฮะตอนนี้โอ้โหนกฮูกงามๆนกฮูกงามๆอะ วายมาต่อเนื่อง คูณสิบสอง สองพันสิบหก นี่ถ้า bet สูงไหลแบบนี้นะโคตรสวย แม่มา bet สิบอะดิ เออจัดเลยละกันครับผม เอากำไรที่ได้ไปลงทุนต่อครับผมตอนนี้เท่ากับว่าเรามีกำไรอยู่หกร้อยยี่สิบห้านะ ไปดูข้างในเกมกันดีกว่าฟีเจอร์ เก้าหมุน แปดหมุน แปลกๆยังไม่ไหลนะ ข้างในยังไม่ไหลนะข้างนอกไหลยังสวยแต่ข้างในยังไม่ไหลนะ ห้าไม้สุดท้ายครับ สามสองเฮ้ย ทันไหมอะตอนนี้นกฮูกมาเฮ้ย เก้ามาครับหัวใจครับไม่เป็นไรไหลต่อไปเจอคูนะ วายมาต่อเนื่องคูณสี่ครับไหลปุยหลุยไปไปต่อครับบวกคูณเพิ่มไปอีกสองครับมา คูณเจ็ดแล้ววายมาแล้วโค้ดมาแล้วครับผม สำหรับใครที่เห็นโค้ดนะครับผมนำโค้ดไปกรอกรับได้เลยนะครับผมห้าสิบเครดิตฟรี ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ไม่ต้องทำเทิร์นนะครับแจกกันง่ายๆฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจครับผมรอตามใหม่ในคลิปหน้าได้เลยนะครับทุกคน โอ้ยแล้วหน้าแจ็คพอตลงแบบนี้ โอ้โหยังไม่ไหลนะ ไม้ท้ายพายุโชว์หน่อยวะ ตอนนี้กำไรสองพันห้าฮะอุ้ยนกฮูกมาละ ไม้นี้มาแน่โอ้โหแล้วบวกมาอีกสาม สวยงามนกฮูกต่อสวยงามครับไหลปุยแล้วคูณสิบเอ็ด ขอสีทองด้วยสวยงามแล้ววายไม้สี่เข้าอย่างนี้ สิบห้าตัว มาแน่ มาแน่ครับแล้วดอกนี้สี่ แตกสองพันสามเรียบร้อยครับผมเหลืออีกห้าหมุน เอาว่ะ มาไม้ท้ายว่ะ แป๊บต่อครับต่อครับนกแก้วต่อ สวยงามครับคูณสิบเจ็ดรอบนี้เมื่อกี้สิบสี่ตัวละ เหมือนกันเลยรอบนี้สี่เพิ่มไหม สิบสี่ตัวแต่คูณยี่สิบครับดอกนี้ จัดอีกสามพันสามหกสิบอะ กำไรเน้นๆครับผม มานกฮูกต่ออู้ออกบ่อยนะ อีกพันห้า ตอนนี้กำไรหนึ่งหมื่นแล้วครับ สองไม้สุดท้ายเรียบร้อยครับผมจบที่กำไรหมื่นหนึ่งนะ มีแผนไป เอาวาวายมา มายังยื้อชีวิตอยู่นะแจ็คพอตโอ้วันนี้มาจัด กำไรหมื่นสองฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้แชร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากตามเดี๋ยวแชร์ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ฝากถอนระบบออโต้รับทูนี่เลตเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ